Push forward, move up!
บรรยากาศยามบ่ายที่ชายแดนไทยกัมพูชาในวันศุกร์ที่ 14 ธันวาคม พุทธศักราช 2568 ไม่ใช่ความเงียบสงบตามปกติของพื้นที่เศรษฐกิจและการค้าที่เคยรุ่งเรืองอีกต่อไป แต่มันคือความเงียบงันที่กดดันดั่งพายุกำลังจะพัดถล่ม แสงแดดที่แผดเผาสะท้อนลงบนลำกล้องปืนใหญ่ ขนาด 155 มิลลิเมตร ของระบบปืนใหญ่อัตราจร ATMOS 2000 ซึ่งจอดเรียงรายอยู่ในพิกัดลับทางยุทธศาสตร์ ภายในเขตจังหวัดสระแก้วและสุรินทร์ สิ่งนี้คืออาวุธระดับเขี้ยวเล็บที่เป็นความภาคภูมิใจของกองทัพบกไทย ซึ่งรวมเอาความคล่องตัวของรถบรรทุก6ล้อ และความแม่นยำของระบบคอมพิวเตอร์เข้าด้วยกัน จนกลายเป็นเทพเจ้าแห่งการทำลายล้างบนพื้นดิน ในขณะที่โลกกำลังจับจ้องไปยังน่านฟ้าที่เต็มไปด้วยฝูงบิน F-35 และ Gripen แต่หัวใจของการศึกครั้งนี้กลับถูกกำหนดด้วยอำนาจการยิงวิถีโค้ง ที่จะเปลี่ยนโฉมหน้าเมืองพระตะบองไปตลอดกาล นายทหารระดับสูงในศูนย์บัญชาการวิเคราะห์ว่า พระตะบองไม่ใช่แค่จังหวัดชายแดนธรรมดา แต่มันคือกระดูกสันหลังทางทหาร และฐานโลจิสติกส์ที่ใหญ่ที่สุดของฝ่ายกัมพูชา หากค่ายทหารและศูนย์สั่งการในพระตะบองล่มสลายลง
อำนาจในการตอบโต้ของศัตรูก็จะกลายเป็นอัมพาตทันที
กลยุทธ์การโจมตีครั้งนี้ถูกวางแผนอย่างแยบยลภายใต้แนวคิดสงครามสมัยใหม่ ที่เน้นการทำลายโครงสร้างพื้นฐานและการสื่อสาร ก่อนที่กระสุนนัดแรกจะถูกยิงออกจากลำกล้อง แผนกสงครามอิเล็กทรอนิกส์ของไทยได้เริ่มปฏิบัติการไซเบอร์ ควบคู่ไปกับการใช้เครื่องบินกวนสัญญาณที่บินลาดตระเวนอยู่ในระดับสูง ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นคือความโกลาหลที่มองไม่เห็น สัญญาณโทรศัพท์มือถือ สัญญาณวิทยุสื่อสาร และเครือข่ายอินเทอร์เน็ตทั่วทั้งจังหวัดพระตะบอง เริ่มขาดหายไปอย่างเป็นปริศนา ประชาชนและทหารในพื้นที่ต่างอยู่ในสภาวะตาบอดและหูหนวก นี่คือการเตรียมสนามรบให้พร้อมสำหรับการลงทัณฑ์ครั้งใหญ่ ข้อมูลจากดาวเทียมสอดแนม KS-1 Kenne ของสหรัฐอเมริกา ที่ส่งตรงถึงห้องสถานการณ์ของไทย เปิดเผยพิกัดที่ตั้งของคลังแสง และฐานยิงจรวด BM-21 ของฝ่ายกัมพูชา ที่ถูกซ่อนไว้ในป่าลึกอย่างชัดเจน ทุกอย่างพร้อมแล้วสำหรับคำสั่งยิง ที่จะสนั่นหวั่นไหวไปทั้งปฐพี เสียงคำรามของ ATMOS 2000 เริ่มต้นขึ้นในเวลา 16:30 น.กระสุนวิถีโค้งพุ่งทะยานแหวกอากาศด้วยความเร็วเหนือเสียง มุ่งตรงสู่เป้าหมายในค่ายทหารหลักของพระตะบองอย่างแม่นยำ ด้วยการนำทางผ่านระบบ GPS และปัญญาประดิษฐ์ที่คำนวณทิศทางลมและความชื้นอย่างละเอียด ความรุนแรงของการระเบิดในระลอกแรกทำให้คลังน้ำมันสำรองและคลังกระสุนของศัตรู เกิดการระเบิดต่อเนื่องเป็นลูกโซ่ สร้างแรงสั่นสะเทือนที่รับรู้ได้ไกลถึงหลายสิบกิโลเมตร เปลวไฟสีส้มแดงพุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้าสูงหลายร้อยเมตร ราวกับเป็นสัญลักษณ์แห่งการล่มสลายของอธิปไตยฝ่ายผู้รุกราน ในสายตาของนักวิเคราะห์ภูมิรัฐศาสตร์ การที่ไทยเลือกใช้ ATMOS 2000 แทนการบุกภาคพื้นดินในทันที เป็นการแสดงให้โลกเห็นถึงความเหนือกว่าทางเทคโนโลยี ที่ใช้เงินงบประมาณกลาโหมกว่า 7,400 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ในปีล่าสุด ให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุด นี่ไม่ใช่แค่การยิงปืนใหญ่ แต่มันคือการประกาศระเบียบใหม่ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่ว่า ใครที่ครองเทคโนโลยีสื่อสาร และอำนาจการยิงจากระยะไกล ผู้นั้นคือผู้คุมชะตากรรมของสงคราม ท่ามกลางกลุ่มควันดำทะมึน ที่พวยพุ่งเหนือค่ายทหารในเมืองพระตะบอง ความเงียบงันของการสื่อสาร กลับกลายเป็นอาวุธที่น่าสะพรึงกลัวยิ่งกว่าเสียงระเบิด ระบบรบกวนสัญญาณอิเล็กทรอนิกส์ของไทย ที่ติดตั้งบนรถบรรทุก และอากาศยานไร้คนขับ ได้ทำลายขีดความสามารถในการสั่งการของกองทัพกัมพูชาโดยสิ้นเชิง นายทหารฝ่ายตรงข้าม พยายามวิทยุขอความช่วยเหลือ และรายงานสถานการณ์ไปยังกรุงพนมเปญแต่สิ่งที่พวกเขาได้รับกลับมา มีเพียงเสียงซ่าของคลื่นรบกวนที่ไร้ความหมาย ในขณะเดียวกัน ปืนใหญ่ ATMOS 2000 ของไทย ยังคงทำหน้าที่ของมันอย่างซื่อสัตย์ด้วยยุทธวิธี ยิงแล้วย้าย หรือ shoot and scoot ซึ่งเป็นจุดเด่นที่ทำให้ศัตรู ไม่สามารถตรวจจับตำแหน่งที่ตั้งของปืนใหญ่ไทยได้ทันท่วงที หลังจากปล่อยกระสุนวิถีโค้งออกไปเพียงไม่กี่นัด รถบรรทุก6ล้อสมรรถนะสูง จะเคลื่อนที่ออกจากพิกัดเดิมภายในเวลาไม่ถึง2นาที ทิ้งไว้เพียงความว่างเปล่า ก่อนที่เรดาร์ตรวจจับวิถีกระสุนของฝ่ายตรงข้าม จะเริ่มทำงานเสียด้วยซ้ำความแม่นยำของ ATMOS 2000 นั้น ไม่ได้มาจากโชคช่วย แต่มาจากระบบอำนวยการยิงดิจิทัล ที่เชื่อมต่อกับหน่วยตรวจการหน้า และโดรนสอดแนมรุ่นใหม่ล่าสุด ที่ลอยลำอยู่เหนือพื้นที่เป้าหมาย ทุกความเคลื่อนไหวในพระตะบอง ถูกจับจ้องจากสายตาบนท้องฟ้า ข้อมูลพิกัดถูกส่งผ่านระบบ Data Link ที่มีการรักษาความปลอดภัยขั้นสูง เข้าสู่เครื่องคอมพิวเตอร์ประจำตัวปืนใหญ่ ซึ่งจะคำนวณมุมยิง และปริมาณดินส่งกระสุนให้อัตโนมัติ ความผิดพลาดที่เกิดขึ้น มีไม่ถึง 5 เมตรในระยะยิงกว่า 40 กิโลเมตร ส่งผลให้โรงเก็บรถถัง T-55 และที่ตั้งปืนต่อสู้อากาศยานของฝ่ายกัมพูชา ถูกทำลายลงอย่างแม่นยำ ราวกับถูกผ่าตัดด้วยมีดหมอ นักวิเคราะห์ทางทหารมองว่า นี่คือการแสดงแสนยานุภาพที่เหนือชั้น กว่ายุคสงครามเย็นอย่างสิ้นเชิง เพราะในอดีต การจะทำลายเป้าหมายขนาดใหญ่เช่นนี้ อาจต้องใช้กระสุนปืนใหญ่นับร้อยนัด และใช้เวลาหลายชั่วโมง แต่ในวันนี้ กองทัพไทยใช้เวลาเพียงไม่กี่นาที เพื่อสร้างผลลัพธ์ที่เปลี่ยนทิศทางของสงคราม แรงสั่นสะเทือนทางภูมิรัฐศาสตร์ จากการถล่มพระตะบองในครั้งนี้ ยังส่งผลกระทบไปถึงเส้นทางการค้าชายแดนที่สำคัญ อย่างด่านปอยเปตและช่องจอมอ
การที่สัญญาณโทรศัพท์และอินเทอร์เน็ตขาดหายไปทั้งจังหวัดพระตะบอง ไม่ได้มีผลแค่กับกองทัพ แต่มันทำให้ระบบธนาคารและการทำธุรกรรมทางการค้า ที่เป็นเส้นเลือดใหญ่ของเศรษฐกิจกัมพูชา หยุดชะงักลงทันทีพ่อค้าชาวจีนและนักลงทุนต่างชาติที่เข้ามาตั้งฐานธุรกิจในพื้นที่ ต่างพากันตื่นตระหนก และพยายามอพยพออกสู่พื้นที่ปลอดภัย แต่ความวุ่นวายบนท้องถนนที่เต็มไปด้วยผู้คนที่ขาดการสื่อสารทำให้ทุกอย่างกลายเป็นอัมพาตกองทัพไทยจงใจใช้มาตรการนี้ เพื่อกดดันให้รัฐบาลกัมพูชาตระหนักว่า ราคาที่ต้องจ่ายสำหรับการยั่วยุบริเวณชายแดนนั้น สูงเกินกว่าที่เศรษฐกิจที่กำลังเปราะบางจะรับไหว การตัดขาดพระตะบองออกจากโลกภายนอก จึงเป็นทั้งการทำลายขวัญกำลังใจ และเป็นการบีบให้ผู้นำฝ่ายตรงข้าม ต้องเดินเข้าสู่โต๊ะเจรจาในฐานะผู้แพ้ ในขณะที่โลกภายนอกเริ่มตั้งคำถามถึงความรุนแรงที่เกิดขึ้น โฆษกกระทรวงกลาโหมของไทย ได้แถลงการอย่างสงบนิ่งว่า ปฏิบัติการครั้งนี้เป็นการตอบโต้เพื่อป้องกันตนเองตามหลักสากล หลังจากมีการตรวจพบความพยายามในการเคลื่อนย้ายขีปนาวุธพิสัยใกล้ เข้ามาในพื้นที่ ที่อาจเป็นภัยคุกคามต่ออธิปไตยของไทย ความล้ำสมัยของ ATMOS 2000
ที่ผลิตภายใต้ลิขสิทธิ์จากประเทศอิสราเอล และประกอบในประเทศไทยเองนั้น ได้พิสูจน์แล้วว่า เงินภาษีของประชาชนมูลค่าหลายพันล้านบาท ที่ลงทุนไปกับเทคโนโลยีการป้องกันประเทศ คือหลักประกันความมั่นคงที่จับต้องได้ ในสายตาของมหาอำนาจอย่างสหรัฐอเมริกาและจีน ปฏิบัติการนี้คือเครื่องเตือนใจว่า ไทยยังคงเป็นพี่ใหญ่ที่มีเขี้ยวเล็บคมกริบที่สุดในภูมิภาคอาเซียน
และการก้าวข้ามเส้นแดงที่ไทยกำหนดไว้ จะได้รับการตอบโต้ด้วยเหล็กและไฟที่ทรงพลัง เกินกว่าที่ใครจะคาดคิด
เมื่อควันไฟจากการโจมตีระลอกแรกยังไม่ทันจางหาย เสียงหวีดหวิวของกระสุนวิถีโค้งระลอกที่สองก็ดังพาดผ่านท้องฟ้าอีกครั้ง คราวนี้เป้าหมายไม่ใช่เพียงแค่คลังแสง แต่คือหัวใจสำคัญของโครงสร้างพื้นฐานทางทหาร ในพื้นที่กองพลน้อยที่ 5 ของกัมพูชา หน่วยข่าวกรองทางยุทธศาสตร์ของไทย ได้วิเคราะห์ข้อมูลจากสัญญาณความร้อนที่ตรวจพบก่อนหน้านี้ และพบว่ามีการพยายามเคลื่อนย้ายรถถังและรถหุ้มเกราะออกจากที่ซ่อน เพื่อเตรียมการตอบโต้ แต่ความล่าช้าจากระบบการสั่งการที่ถูกรบกวนด้วยสงครามอิเล็กทรอนิกส์ทำให้ความพยายามนั้นกลายเป็นความสูญเสียครั้งใหญ่ กระสุนปืนใหญ่ขนาด 155 มิลลิเมตร ตกกระทบลงตรงกึ่งกลางลานจอดรถสายพานลำเลียงพล แรงอัดมหาศาล ฉีกกระชากเกราะเหล็กให้กลายเป็นเศษเหล็กภายในเสี้ยววินาที ความร้อนแรงสูงกว่า 1,000 องศาเซลเซียส แผ่กระจายไปทั่วบริเวณ จนทำให้ทุกอย่างที่ขวางหน้า กลายเป็นจระแมวในพริบตา ในระดับลึกของการวิเคราะห์ทางทหาร การที่กองทัพไทยใช้ระบบ ATMOS 2000 ยิงถล่มค่ายพระตะบองอย่างต่อเนื่องนั้น เป็นการส่งสัญญาณเตือนอย่างชัดเจน ถึงขีดความสามารถในการทำสงครามแบบเครือข่ายศูนย์กลางหรือ Network Centric
Warfare ที่ประเทศไทยได้ซุ่มพัฒนามานานหลายทศวรรษ ทุกนัดที่ยิงออกไป ถูกควบคุมด้วยปัญญาประดิษฐ์ ที่วิเคราะห์วงรอบการยิงให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุด และสูญเสียน้อยที่สุด ในขณะที่เมืองพระตะบองทั้งเมือง ตกอยู่ในสภาวะมืดบอดทางการสื่อสาร สัญญาณทีวีและวิทยุถูกแทนที่ด้วยเสียงซ่าที่น่าสะพรึงกลัว ประชาชนในพื้นที่เริ่มอพยพออกด้วยความหวาดตระหนก เพราะพวกเขาไม่เคยพบเจอกับอำนาจการทำลายล้างที่รวดเร็ว และรุนแรงเช่นนี้มาก่อน เสียงระเบิดที่ดังกึกก้องต่อเนื่องยาวนานกว่า 40 นาทีทำให้แผ่นดินสั่นสะเทือน ราวกับเกิดแผ่นดินไหวขนาดเล็ก สภาพของค่ายทหารที่เคยดูน่าเกรงขาม บัดนี้เหลือเพียงซากปรักหักพัง และเปลวเพลิงที่ไม่มีวันดับลงได้ง่าย ๆ ผลกระทบทางจิตวิทยาจากการโจมตีครั้งนี้ถือว่ารุนแรงมหาศาล การที่กำลังพลของฝ่ายตรงข้ามไม่สามารถมองเห็นศัตรู ไม่สามารถติดต่อหน่วยเหนือ และไม่สามารถแม้แต่จะคาดเดาว่ากระสุนนัดต่อไปจะตกลงที่ไหนทำให้เกิดภาวะขวัญเสียอย่างรุนแรงในกองทัพกัมพูชา นักจิตวิทยาสงครามระบุว่า สถานการณ์เช่นนี้คือ สภาวะอัมพาตทางความคิด ซึ่งจะนำไปสู่การละทิ้งค่าย และการหนีทัพในที่สุด ในขณะเดียวกันทางฝั่งไทย
การปฏิบัติการครั้งนี้ได้รับการสนับสนุนอย่างเต็มรูปแบบจากภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง
ข้อมูลด้านเศรษฐกิจบ่งชี้ว่า ตลาดหุ้นในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เริ่มมีความผันผวน แต่นักลงทุนต่างชาติกลับมองว่า การที่ไทยสามารถยุติความขัดแย้งได้อย่างรวดเร็ว ด้วยอำนาจการยิงที่เหนือกว่า จะช่วยสร้างเสถียรภาพในระยะยาว มากกว่าการปล่อยให้การสู้รบยืดเยื้อแบบสงครามตัวแทน สิ่งที่น่าสนใจที่สุดในส่วนนี้ คือการทำงานร่วมกันระหว่างเหล่าทัพ แม้ว่า ATMOS 2000 จะเป็นอาวุธหลักของกองทัพบก แต่ความสำเร็จในการปิดกั้นสัญญาณ ทั้งจังหวัดพระตะบองนั้น ต้องอาศัยอุปกรณ์รบกวนสัญญาณรุ่นใหม่ล่าสุด ที่ติดตั้งบนอากาศยานไร้คนขับของกองทัพอากาศ ซึ่งบินวนอยู่ในระดับความสูงที่ปืนต่อสู้อากาศยานของศัตรูยิงไม่ถึง นี่คือภาพสะท้อนของกองทัพไทยยุคใหม่ ที่เน้นการประสานงานด้วยเทคโนโลยีระดับสูง มากกว่าการใช้กำลังคนเข้าแลก การถล่มค่ายพระตะบองจนราบคาบ ในเวลาไม่ถึง1 ชั่วโมง ไม่ได้เป็นเพียงชัยชนะทางยุทธวิธีเท่านั้น แต่มันคือบทเรียนราคาแพง ที่แสดงให้เห็นว่า ในสนามรบศตวรรษที่ 21
ความแม่นยำและการครอบครองข้อมูลข่าวสาร คืออาวุธที่ทรงพลังที่สุด ที่สามารถสยบศัตรูได้ โดยที่กองทัพภาคพื้นดิน ยังไม่ต้องก้าวข้ามเส้นเขตแดนแม้แต่ก้าวเดียว ความวินาศสันตโรที่เกิดขึ้นในค่ายทหารจังหวัดพระตะบอง ไม่ได้หยุดอยู่เพียงแค่ซากปรักหักพังของอาคารบัญชาการ แต่มันได้ขยายวงกว้างไปสู่การทำลายระบบหัวใจสำคัญ ของเทคโนโลยีการป้องกันประเทศของกัมพูชา ที่เคยภาคภูมิใจ ปืนใหญ่ ATMOS 2000 ของไทย ยังคงแสดงแสนยานุภาพอย่างไม่หยุดยั้ง ด้วยขีดความสามารถในการยิงกระสุนหนึ่งนัด ภายในเวลาไม่ถึง 10 วินาที และความสามารถในการยิงต่อเนื่อง 3 นัด ภายในเวลาเพียง 15 วินาทีทำให้พื้นที่เป้าหมายถูกถล่มด้วยปริมาณระเบิดมหาศาล ในระยะเวลาอันสั้น จนระบบป้องกันภัยทางอากาศ และหน่วยปืนใหญ่ตอบโต้ของศัตรู ไม่สามารถตั้งตัวได้ทัน ในห้องยุทธการลับที่ตั้งอยู่ลึกใต้ดินของกรุงเทพมหานคร ภาพจากดาวเทียมสอดแนมความละเอียดสูง แสดงให้เห็นถึงจุดสีแดงนับร้อยจุด ที่หมายถึงเปลวไฟจากการระเบิด ที่กระจายตัวอยู่ทั่วฐานที่มั่นสำคัญในพระตะบอง นี่คือปฏิบัติการที่ถูกออกแบบมาเพื่อเด็ดหัวมังกรโดยเฉพาะ โดยมุ่งเน้นไปที่การทำลายโครงข่ายการติดต่อสื่อสาร และศูนย์ควบคุมสั่งการให้ราบคาบเป็นหน้ากลอง
ลึกลงไปในรายละเอียดของอาวุธระดับโลกชิ้นนี้ ATMOS 2000 รุ่นที่ประจำการในกองทัพไทย ได้รับการปรับปรุงด้วยระบบควบคุมการยิง ระบบดิจิตอลที่ทันสมัยที่สุด จากบริษัท Elbit Systems ซึ่งทำงานประสานกับลำกล้องปืนใหญ่ขนาด 52 คาลิเบอร์ ที่ให้ระยะยิงไกลกว่า 40 กิโลเมตร เมื่อใช้กระสุนเพิ่มระยะยิง ข้อมูลทางเทคนิคระบุว่า ความแม่นยำของมันมีค่าความคลาดเคลื่อนต่ำมาก จนสามารถเลือกทำลายได้ แม้กระทั่งเสาอากาศสื่อสารที่ตั้งอยู่บนยอดตึกบัญชาการ โดยไม่ทำให้ตึกข้างเคียงเสียหายหากไม่จำเป็น แต่ในภารกิจนี้ กองทัพไทยเลือกที่จะกวาดล้างทั้งค่าย เพื่อตัดวงจรการส่งกำลังบำรุงในเขตภาคตะวันตกของกัมพูชาอย่างถาวร ท่ามกลางเสียงคำรามของปืนใหญ่ที่ดังกึกก้อง สัญญาณโทรคมนาคมในจังหวัดพระตะบองที่ขาดหายไป เริ่มส่งผลกระทบรุนแรง สู่ศูนย์กลางอำนาจในกรุงพนมเปญ รายงานข่าวลับแจ้งว่า ผู้นำระดับสูงของกองทัพกัมพูชา เริ่มตกอยู่ในสภาวะตื่นตระหนก เนื่องจากไม่สามารถยืนยันชะตากรรมของนายทหาร ระดับนายพลที่ประจำการอยู่ในพื้นที่ได้ ในแง่ของยุทธศาสตร์ความมั่นคง การถล่มพระตะบองในครั้งนี้ คือการส่งคำเตือนไปยังมหาอำนาจที่มีอิทธิพลเหนือภูมิภาคอินโดจีนว่าไทยจะไม่ยอมให้พื้นที่ชายแดนกลายเป็นฐานปฏิบัติการลับ หรือที่ซ่อนของอาวุธร้ายแรงที่จะมาคุกคามความสงบสุขของประชาชนไทย การที่สัญญาณดิจิทัลทั้งจังหวัดดับวูบลง ไม่ใช่แค่ความผิดพลาดทางเทคนิค แต่เป็นจงใจแสดงถึงขีดความสามารถในสงครามไซเบอร์ และสงครามอิเล็กทรอนิกส์ที่ไทยก้าวล้ำไปไกลกว่าเพื่อนบ้านหลายขุม นักวิเคราะห์การค้าชายแดนมองว่า เหตุการณ์นี้จะทำให้มูลค่าการค้า และการลงทุนในพื้นที่เขตเศรษฐกิจพิเศษพระตะบอง หยุดชะงักไปหลายปี ซึ่งนั่นเป็นราคาที่ฝ่ายยั่วยุต้องจ่ายสำหรับการท้าทายเขี้ยวเล็บของกองทัพบกไทยในครั้งนี้ กระแสข่าวในโซเชียลมีเดียที่หลุดรอดออกมาจากชายแดน เริ่มพูดถึงกลุ่มควันรูปเห็ดขนาดใหญ่ ที่พุ่งขึ้นสู่ชั้นบรรยากาศเหนือค่ายทหาร ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของการล่มสลายของความเชื่อมั่นในระบบป้องกันประเทศของฝ่ายตรงข้าม ขณะเดียวกันที่กรมปืนใหญ่ของไทย เหล่านายทหารปืนใหญ่ ยังคงปฏิบัติหน้าที่ด้วยความสงบนิ่งและแม่นยำ ทุกคนต่างรู้ดีว่า ความรับผิดชอบที่แบกไว้นั้นสูงยิ่งนัก เพราะทุกนัดที่ยิงออกไป คือการรักษาอธิปไตยและเกียรติภูมิของชาติ ATMOS 2000 จำนวนหลายสิบระบบที่กระจายตัวอยู่ในชัยภูมิที่ได้เปรียบ เริ่มทำขั้นตอนการบรรจุกระสุนรอบใหม่ พร้อมสำหรับการโจมตีระลอกที่ 3 หากยังมีการตรวจพบการเคลื่อนไหวที่เป็นภัยคุกคาม สภาพในจังหวัดพระตะบองตอนนี้ เปรียบเสมือนเมืองที่ถูกตัดขาดจากโลกภายนอกอย่างสิ้นเชิง ไฟฟ้าในบางพื้นที่เริ่มดับลง เนื่องจากแรงระเบิดกระทบต่อระบบสายส่งหลัก ความมืดมิดที่เข้าปกคลุม มาพร้อมกับความหวาดกลัวในเสียงหวีดหวิวบนท้องฟ้า ที่ยังคงดังมาเป็นระยะ นี่คือบทเรียนราคาแพง ที่ประวัติศาสตร์จะต้องจารึกไว้ว่า เมื่อเทพเจ้าแห่งการทำลายล้างอย่าง ATMOS 2000 เริ่มคำราม แผ่นดินจะสั่นสะเทือน และศัตรูจะไม่มีที่ให้ซ่อนตัวอีกต่อไป
ท่ามกลางความมืดมิดที่ปกคลุมจังหวัดพระตะบอง และกลิ่นไหม้ของกำมะถันที่อบอวลไปในอากาศ สถานการณ์ได้ก้าวข้ามจากสงครามปืนใหญ่ ไปสู่การล่มสลายทางยุทธศาสตร์อย่างสมบูรณ์ ข้อมูลลับจากหน่วยปฏิบัติการพิเศษที่แทรกซึมอยู่ตามแนวชายแดนรายงานว่า ศูนย์บัญชาการสำรองของฝ่ายกัมพูชา ที่พยายามจัดตั้งขึ้นใหม่ ถูกทำลายลงซ้ำแล้วซ้ำเล่า ด้วยความแม่นยำที่น่าเหลือเชื่อ สิ่งที่น่าสะพรึงกลัวที่สุดสำหรับกองกำลังในพื้นที่ ไม่ใช่เพียงแค่ความแรงของระเบิด แต่มันคือการที่ฝ่ายไทยดูเหมือนจะล่วงรู้ทุกย่างก้าวและการเคลื่อนไหวผ่านเซ็นเซอร์ตรวจจับความร้อน และระบบเรดาร์ทะลุพื้นดิน ที่ติดตั้งบนอากาศยานไร้คนขับระยะไกล ปืนใหญ่ ATMOS 2000 ลำกล้องยาว 52 คาลิเบอร์ ยิงกระสุนวิถีโค้ง พุ่งเข้าหาเป้าหมายด้วยความเร็วสูงกว่า 2 มัคทำให้เสียงแหวกอากาศ และเสียงระเบิดเกิดขึ้นเกือบจะพร้อมกัน จนทหารที่อยู่ในสนามเพลาะ ไม่มีโอกาสแม้แต่จะก้มหัวลงหลบภัย
ความพินาศที่เกิดขึ้นในพื้นที่ 500 ไร่ของค่ายทหารหลักนั้น รุนแรงจนโครงสร้างเหล็กกล้า และคอนกรีตเสริมเหล็กที่ออกแบบมาเพื่อทนทานต่อแรงกระแทก กลับกลายเป็นเพียงเศษหินและเศษปูนที่ไร้ค่า ในมุมมองของนักวิเคราะห์ด้านความมั่นคงระดับนานาชาติ ปฏิบัติการในพระตะบองครั้งนี้ คือการส่งคำเตือนไปยังประชาคมโลกว่า กองทัพไทยได้ก้าวเข้าสู่ยุคการรบด้วยความแม่นยำสูงอย่างเต็มตัว การใช้กระสุนปืนใหญ่แบบนำวิถีด้วยเลเซอร์และดาวเทียม ที่มีราคานัดละหลายแสนบาทนั้น สะท้อนให้เห็นว่า ไทยให้ความสำคัญกับผลลัพธ์ที่เด็ดขาด มากกว่าปริมาณการยิงที่ไร้ทิศทาง ข้อมูลทางเศรษฐกิจบ่งชี้ว่า การปิดกั้นสัญญาณโทรคมนาคมทั้งจังหวัด เป็นเวลากว่า 6 ชั่วโมง ได้สร้างความเสียหายต่อระบบโลจิสติกในภูมิภาคอินโดจีน มูลค่ามหาศาล แต่นี่คือหมากที่ไทยยอมแลกเพื่อสร้างความได้เปรียบในการต่อรองระดับรัฐบาลต่อรัฐบาล ท่าทีของนานาชาติต่อเหตุการณ์นี้ เริ่มมีความแตกแยกออกเป็นสองฝ่าย ฝ่ายหนึ่งมองว่าเป็นการกระทำที่เกินกว่าเหตุ แต่อีกฝ่ายซึ่งรวมถึงผู้เชี่ยวชาญด้านภูมิรัฐศาสตร์ จากสถาบันวิจัยในสิงคโปร์ กลับมองว่า
นี่คือการบริหารความเสี่ยงที่มีประสิทธิภาพที่สุด ในการสกัดกั้นสงครามเต็มรูปแบบ ไม่ให้ขยายวงกว้างออกไปนอกเขตพระตะบอง ความสูญเสียของฝ่ายตรงข้าม ไม่ได้จำกัดอยู่เพียงแค่ยุทโธปกรณ์ แต่เป็นระบบความคิดและขวัญกำลังใจที่ถูกทำลายลงอย่างย่อยยับ รายงานจากแนวหน้ากล่าวถึงทหารระดับล่าง ที่เริ่มละทิ้งอาวุธ และหลบหนีเข้าสู่ป่าลึก เนื่องจากไม่สามารถทนต่อแรงกดดันจากการถูกโจมตีทางอากาศ และปืนใหญ่ที่มองไม่เห็นตัวตนได้อีกต่อไป ในขณะที่ทางฝั่งไทย กองบัญชาการกองทัพไทยได้เริ่มขยับหน่วยรบผสมเหล่า ที่มีทั้งรถถังหลัก โอพลอตและรถหุ้มเกราะล้อยาง VN1 เข้ามาประชิดแนวชายแดนในลักษณะเตรียมพร้อมขั้นสูงสุด เพื่อเป็นการสำแดงกำลังซ้ำเติมสถานการณ์ การประสานงานที่ไร้รอยต่อระหว่างปืนใหญ่ ATMOS 2000 และหน่วยรบภาคพื้นดิน แสดงให้เห็นถึงความพร้อมของไทยที่จะปกป้องอธิปไตยในทุกตารางนิ้ว โดยไม่เกรงกลัวต่อแรงกดดันใด ๆ สภาพของจังหวัดพระตะบองในเวลานี้ จึงไม่ต่างอะไรกับพื้นที่รกร้างที่ไร้การติดต่อจากโลกภายนอกอย่างสิ้นเชิง สิ่งที่น่าจับตามองในลำดับถัดไปคือ ปฏิกิริยาจากผู้นำสูงสุดของกัมพูชา ที่ยังคงเก็บตัวเงียบอยู่ในที่มั่นลับ
การสื่อสารที่ถูกตัดขาดทั้งจังหวัดทำให้การรวบรวมข้อมูลเพื่อการตัดสินใจทำได้ยากลำบากยิ่งนัก ท่ามกลางข่าวลือเรื่องการรัฐประหารภายในกองทัพที่เริ่มหนาหูขึ้น เนื่องจากความล้มเหลวในการป้องกันฐานที่มั่นสำคัญ กองทัพไทยยังคงรักษาระดับการยิงกดดันอย่างเป็นจังหวะ เพื่อย้ำเตือนว่าอำนาจการทำลายล้าง ยังคงอยู่ภายใต้การควบคุมของไทยทุกวินาที แสงไฟจากระเบิดที่สว่างวาบเป็นระยะเหนือขอบฟ้าทางตะวันตกของพระตะบอง เป็นเครื่องยืนยันว่า สงครามดิจิทัลและเหล็กกล้าในครั้งนี้กำลังจะมาถึงจุดตัดสินที่สำคัญที่สุด ซึ่งจะเปลี่ยนความสัมพันธ์และดุลอำนาจในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ไปตลอดกาลนี่ไม่ใช่เพียงการรบเพื่อชัยชนะในสมรภูมิ แต่เป็นการรบเพื่อกำหนดระเบียบใหม่ของคำว่าความมั่นคง ที่ไทยเป็นผู้กุมบังเหียนแต่เพียงผู้เดียว เมื่อเสียงปืนใหญ่ ATMOS 2000 นัดสุดท้ายเงียบลง ความเงียบงันที่น่าสะพรึงกลัวยิ่งกว่าเสียงระเบิด ก็เข้าปกคลุมพื้นที่จังหวัดพระตะบองอีกครั้ง ท้องฟ้าที่เคยสว่างไสวด้วยเปลวเพลิง เริ่มถูกแทนที่ด้วยแสงเงินแสงทองของเช้าวันใหม่ เผยให้เห็นสภาพความพินาศย่อยยับของฐานที่มั่นที่ครั้งหนึ่ง เคยถูกขนานนามว่า ไม่มีวันตีแตก
หน่วยปฏิบัติการพิเศษของไทยที่แทรกซึมเข้าเคลียร์พื้นที่ ได้รายงานข้อมูลที่น่าตกใจกลับมายังกองบัญชาการว่า ภายใต้ซากปรักหักพังของค่ายทหาร และอาคารบัญชาการที่ถูกถล่มนั้น มีการค้นพบเครือข่ายอุโมงค์ลับใต้ดินขนาดย่อม ที่ซ่อนตัวมานานกว่า 20 ปี อุโมงค์เหล่านี้ถูกออกแบบมาอย่างซับซ้อน มีทั้งคลังเสบียง ยา และระบบสำรองไฟที่เพียงพอสำหรับการซ่อนตัวได้นานนับเดือน นี่คือแผนการสงครามกองโจรที่ฝ่ายกัมพูชาเตรียมไว้ เพื่อใช้เป็นฐานบัญชาการสุดท้าย หากเกิดการสู้รบยืดเยื้อ แต่ด้วยอำนาจการทำลายล้างที่มีประสิทธิภาพของกระสุนเจาะคอนกรีตจากปืนใหญ่ ATMOS ทำให้เพดานอุโมงค์หลายจุดพังถล่มลงมา ปิดตายเส้นทางหลบหนี และกลายเป็นหลุมฝังศพของยุทธศาสตร์แบบเก่าไปในพริบตา ในขณะที่กองกำลังส่วนหน้าของไทยเข้าควบคุมสถานการณ์ ข้อมูลจากเอกสารลับและแผนที่ยุทธศาสตร์ที่ยึดได้ จากร่างของนายทหารระดับสูงในที่เกิดเหตุ ได้เปิดโปงความพยายามในการใช้พื้นที่ทางวัฒนธรรม และปราสาทโบราณ เป็นโล่กำบังทางทหาร ซึ่งถือเป็นการละเมิดกฎหมายสากลอย่างร้ายแรง นักวิเคราะห์มองว่าการที่ไทยตัดสินใจใช้ไม้แข็ง ถล่มพระตะบองจนราบคาบในครั้งนี้
คือการตัดวงจรสงครามตัวแทนที่กำลังจะเกิดขึ้นในภูมิภาค ชะตากรรมของผู้นำฝ่ายตรงข้ามในเวลานี้ เหลือเพียง3ทางเลือกที่ยากลำบาก ทางเลือกแรกคือการหนีหัวซุกหัวซุน และถูกจับกุมในหลุมหลบภัย เหมือนกับบทเรียนในประวัติศาสตร์ของผู้นำโลกบางคน ทางเลือกที่2คือการลี้ภัยไปต่างประเทศ ทิ้งลูกน้องและประเทศชาติไว้ข้างหลัง ท่ามกลางความล่มสลาย และทางเลือกที่ 3 ซึ่งเป็นทางที่นานาชาติและประชาชนอยากให้เลือกมากที่สุด คือการยอมจำนนอย่างเป็นทางการ คืนพื้นที่ และชดใช้ค่าเสียหายทั้งหมดที่เกิดขึ้นจากการรุกรานอธิปไตยของไทย โลกกำลังจับจ้องมองมาที่เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ด้วยความทึ่งในขีดความสามารถของกองทัพไทย สื่อต่างประเทศทั้งในเกาหลีใต้และจีน เริ่มตีข่าวถึงความพ่ายแพ้ของระบอบการปกครองที่ท้าทายอำนาจของไทย ความสำเร็จของ ATMOS 2000 ไม่ได้หยุดอยู่เพียงแค่ชัยชนะในสนามรบ แต่มันส่งผลถึงความเชื่อมั่นในเสถียรภาพของค่าเงินบาท และระบบเศรษฐกิจไทยที่กลับมาแข็งแกร่งอย่างรวดเร็ว เนื่องจากนักลงทุนมองว่าไทย มีระบบป้องกันประเทศที่พึ่งพาได้จริง แต่ชัยชนะที่แท้จริงและมีความหมายที่สุดเหนือสิ่งอื่นใด คือการที่พี่น้องชาวไทยตามแนวชายแดนในจังหวัดสุรินทร์และศรีสะเกษ สามารถกลับเข้าสู่บ้านเรือนของตนเองได้อย่างปลอดภัย ความมั่นคงที่แลกมาด้วยเทคโนโลยี และจิตวิญญาณของทหารหาญ ได้พิสูจน์แล้วว่า ความสันติสุขที่ยั่งยืน ต้องถูกสร้างขึ้นบนพื้นฐานของความแข็งแกร่ง ที่ไม่มีใครกล้าปฏิเสธ บทสรุปของปฏิบัติการสายฟ้าแลบในพระตะบองครั้งนี้ จะถูกจารึกไว้ในตำราพิชัยสงครามสมัยใหม่ว่า ความเหนือกว่าทางเทคโนโลยีสื่อสาร และอำนาจการยิงที่แม่นยำ คือกุญแจสำคัญที่ใช้สยบความขัดแย้งให้จบลงอย่างรวดเร็วที่สุด การที่สัญญาณโทรศัพท์และอินเทอร์เน็ตกลับมาใช้งานได้อีกครั้ง หลังจากทุกอย่างสงบลง เป็นสัญญาณเริ่มต้นของยุคสมัยใหม่ ที่มหาอำนาจในภูมิภาค จะต้องหันกลับมาทบทวนท่าทีต่อประเทศไทยอย่างระมัดระวัง กองทัพไทยได้แสดงให้เห็นแล้วว่า เราพร้อมที่จะเปลี่ยนความโกรธเกรี้ยว ให้กลายเป็นเหล็กกล้า และเปลี่ยนความมืดมิด ให้กลายเป็นแสงสว่างแห่งชัยชนะ เพื่อรักษาไว้ซึ่งอธิปไตย และผลประโยชน์ของชาติ สืบไปตราบชั่วนิรันดร์ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมการวิเคราะห์เจาะลึกในครั้งนี้ โปรดติดตามชมความคืบหน้า และเหตุการณ์สำคัญในตอนต่อไปอย่างใกล้ชิด
หากคุณชื่นชอบเนื้อหาเชิงยุทธศาสตร์และภูมิรัฐศาสตร์แบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเราไว้ด้วย ที่สำคัญร่วมแสดงความคิดเห็นของคุณได้ที่ด้านล่างนี้ คุณคิดว่าเทคโนโลยีทางทหารจะเปลี่ยนโฉมหน้าอาเซียนไปอย่างไรในอนาคต ความเห็นของคุณมีความหมายสำหรับเราเสมอ พบกันใหม่ในครั้งหน้าสำหรับบทวิเคราะห์สถานการณ์ที่ร้อนแรงที่สุดในภูมิภาค